โอ้ไหวหรือเปล่าครับเลสเตอร์ซิตี้ครับเมื่อคืนโดนยำใหญ่ครับเละเป็นโจ๊กเลย0-4นะครับ ตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้กลายเป็นทีมแรกในลีกอังกฤษครับแพ้คาบ้านตัวเอง6นัดติด แถมยิงไม่ได้นะครับ เลสเตอร์ซิตี้ทำสถิติงามไส้ครับกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ลีกสูงสุดของอังกฤษครับที่แพ้คาบ้าน6นัดติด โดยที่ยิงประตูไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวครับ เลสเตอร์เนี่ยเพิ่งโดนเบรนท์ฟอร์ดเพิ่งน้อยครับบุกมายิงทะลวงไส้เมื่อคืนนี้ครับยับเยินครับ0-4ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา Friday Night ซึ่งเป็นการแพ้ในลีก10จาก11นัดหลังสุด นัดที่แพ้ล่าสุดนี้ครับยังเป็นการแพ้คาบ้านตัวเองนะครับแพ้คา King Power Stadium เกมที่6ติดต่อกันและยิงประตูไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของลีกสูงสุดของวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับ6นัดที่แพ้นะครับในยุคของกุนซืออย่างรุดฟานนิสเตลรอยครับแพ้คาบ้านเริ่มตั้งแต่จากการแพ้วูไป 0-3 ต่อด้วยแพ้แมนซิตี้คริสตัลพาเลซฟูแล่มแล้วก็อาร์เซนอลในสกอร์0-2เท่ากันหมดก่อนล่าสุดโดนเบรนท์ฟอร์ดมายิงทะลวงไส้เมื่อคืนนี้4ลูกครับ0-4โปรแกรมถัดไปเลสเตอร์ครับจะไปเยือนเวสต์แฮมต่อด้วยเชลซีก่อนกลับมาเล่นในบ้านอีกนัดเจอแมนยูไนเต็ด อดีตต้นสังกัดของรุดฟันนิสลอยครับโอ้โหงามไส้เหลือเกินนะครับ เป็นสถิติที่ไม่น่าจดจำครับหลังเกมเนี่ยทางด้านของรุดฟันนิสลอยบอกว่า คุณจำเป็นต้องตระหนักว่านี่เป็นการก้าวถอยหลังครั้งใหญ่มันมีความหวังในช่วงเริ่มต้นเกมกับโอกาส3ครั้งที่น่าจะเปลี่ยนเกมได้แต่หลังจากการเริ่มต้นเนี่ยโอ้โหมันกลายเป็นว่าเราไม่เคยกลับมาสู่เกมอีกเลยและในตอนพักครึ่งก็จบเห่ไปแล้ว เบรนท์ฟอร์ดแสดงให้เห็นว่าก้าวหน้านำเราไปมากในเวลานี้พวกเขา control เกมทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอลและรู้ว่ากำลังทำอะไรความแตกต่างในระดับการเล่นระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับเรามันห่างไกลกันมากนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ป๋ารุดได้ออกมายอมรับนะเขาจบเห่ไปเลยนะครับบอกเลยว่าไม่ไหวจริงๆนะครับ สถานการณ์ตอนนี้จะอยู่หรือจะไปครับหรือว่าต้องแยกทางแล้วสำหรับป๋ารุดเฟนเซลอยแล้วก็ทางเลสเตอร์ซิตี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์ของเลสเตอร์ตอนนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับเพราะเราว่า เจ็บช้ำระกำใจหนักหนาสาหัสจัดๆเลยอ่ะ